สวัสดีทุกท่านนะครับผมตะวันนะครับก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปแรกแบบเป็นทางการของตะวันเลยนะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ inner voice หรือว่าเสียงจากภายในนะครับผม ก็ตะวันเชื่อว่าทุกท่านที่มีโอกาสได้เห็นวิดีโอนี้นะครับผมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหลายคนต้องเจอกับบททดสอบแล้วก็ทางตันนะครับผม ตะวันอยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อบันทึกไว้เป็น เรื่องราวของตัวเองนะครับผมว่าวันหนึ่งตัวเองได้พบได้เจอเหตุการณ์อะไรบ้างแต่ด้วยความฝันของผมที่มีอยู่ในอนาคตอีก3เดือนผม ปรารถนาต้องใจที่จะทำความฝันนั้น ทำความฝันในครั้งนี้ให้ เป็นจริงนะครับผมแน่นอนครับผมในระหว่างการเดินทางมันต้องมีเรื่องราวมากมายนะครับผมก็วิดีโอนี้สิ่งที่ตะวันได้คือ1ตะวันได้บันทึกเรื่องราวของตัวเองและตะวันก็เชื่อว่าเรื่องราวของผม อาจจะให้ แรงบันดาลใจ และช่วยเติมพลังให้กับหลายคนนะครับผมก็ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดในระหว่างการพูดคุยอาจจะพูดช้าไปบ้างเร็วไปบ้างลิ้นพันกันบ้าง จับจังหวะไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นคลิปสดจริงๆนะครับผมไม่มีสคริปต์นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดอยากติดตามเรื่องราวของผมภายในช่วง 3 เดือนนี้ก็คือว่านับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2564 จนถึง ต้นเดือนตุลา 2564 นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็ต้องบอกว่าแนวของผมเองก็คือจะเป็นไลฟ์สไตล์ของผมนะครับผมซึ่งบางครั้งจะมีแบบตลกบ้างเฮฮาบ้างสาเหตุที่ต้องมีเรื่องราวแบบนี้หนึ่งเพราะว่าต้องการที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองนะครับผมโอเคครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า โอเคช่วงนี้ตะวันเชื่อว่าหลายคนเจอบททดสอบมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ โรคโคโรนาไวรัสนะครับผมที่ทำให้หลายคนมีข้อจำกัด โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นะครับผมนะ ว้าวพูดถึงเรื่องนี้แล้วขนลุกมากเลยนะครับผมก็ เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ผมปรารถนาที่จะมีอิสระทางด้านความ ที่ต้องการมีอิสระในเรื่องของ เงินนะครับผมเพื่อที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมซึ่งในบางครั้งนะครับผมชีวิตจริงมัน อาจจะต้องเจอบททดสอบเรื่องราวมากมายอาจจะขัดสนบ้างอะไรบ้างผมเชื่อว่าหลายคนก็ต้อง เจอแบบที่ผมเจอนะครับผม และผมก็เคยเป็นนะครับ ต้องบอกว่าผมก็เคยเป็นนะครับผม ชีวิตจริงลำบากนะครับผมไม่พอนะครับผม พาจิตใจของตัวเองให้เศร้าหมองไปด้วยนะครับผม ตื่นเช้าขึ้นมานะครับผมคิดถึงแต่ในเรื่องของภาระที่ต้องจัดการนะครับผม และผมก็เชื่อว่าคนส่วนมากเป็นแบบนี้นะครับผม ต้องบอกว่าผมเรียนรู้วิธีการในการฝึก คิดบวก ฝึก คิดบวกเพื่อ ดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาตามที่เขาบอกกันว่ากฎแรงดึงดูดนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนฟัง หลายคนเข้าใจนะครับผม แต่ทำไมไม่ได้ผลนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ครั้งแรกที่ผม เดินหาบางสิ่งบางอย่าง เพื่อมาเติมเต็มให้กับตัวเอง เพื่อมาปลดล็อกชีวิตให้กับตัวเองนะครับผม คุณเคยไหมฮะ เดินหน้าไปเรื่อยๆสุดท้ายท้ายสุดทางมันตันน่ะ คือทางมันตันน่ะ มองข้างหน้าก็เดินต่อไม่ได้ จะเลี้ยวขวาก็ไม่ได้ เลี้ยวซ้ายก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้อะคือมันหยุดอยู่ตรงเนี้ย จะไปยังไงครับ ผมเคยถึง จุดนั้น มาแล้วครับผม เรื่องของคำว่ากฎแรงดึงดูดจริงๆอ่ะมัน เป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเกินที่จะอธิบาย เอาไหมครับผมวันใดที่คุณต้องเจอบททดสอบเจอทางตันน่ะ คุณแบบไม่มีทางเลือกแล้วอะครับผมมันต้องเลือกแบบอย่างใดอย่างหนึ่งอะนะครับผมมันก็ต้องเลือก ผม มารู้จัก ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะครับเอางี้ก่อนนะ เอางี้ดีกว่าผมเจอทางตันนะครับผมแล้วก็ผมต้องการที่จะก้าวข้ามจุดนี้หรือว่าเดินผ่านไปให้ได้นะครับผม <sighs> ขนลุกมากเลยครับผม นึกถึงในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมานะครับผมโอเคผมบอกก่อนเลยว่า ผม เคยมีประสบการณ์ที่ ได้ ที่สามารถก้าวข้ามเหตุการณ์ใหญ่ๆในอดีตที่ผ่านมาได้ถึง3ครั้งนะครับผมนะ ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยผมขายของออนไลน์นะครับผมอยู่ในแอปขายของออนไลน์ชื่อดังนะครับผมนะต้องบอกว่า เดือนหนึ่งนะครับผมบางทีก็มี2ออเดอร์บางเดือนก็ไม่มีเลยนะครับผม บางทีเอางี้ดีกว่าปีนึงนะครับผมขายของไม่เคยถึง10ออเดอร์นะครับผมแต่ตั้งแต่วันแรกวันที่ผม นับตั้งแต่วันที่ผมเจอทางตันนะครับผมว่าผมไปไม่ถูกแล้วผมไม่มีที่ไปผมมองอะไรไม่เห็นแล้วอะคือเราหาที่เลือกไม่ได้ถูกต้องใช่ไหม จนผมตัดสินใจอะครับผมที่ผมจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ การร้องขอการอธิษฐานอะไรที่มันสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ครับผมครั้งแรกที่ผมตัดสินใจนะครับผมคุณเชื่อว่า จากคนที่แทบไม่มียอดขายของออนไลน์ในแอปขายของหรือว่าปีนึงไม่เกิน10ออเดอร์เนี่ย เดือนนั้นเดือนแรกนะครับผมสามารถทำยอดขายได้สูงสุดมากกว่า100ออเดอร์ยอดเงินหมุนในร้านค้ามากกว่า 50,000 บาทครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าตอนก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะเราก็คือยังมีต้นทุนในที่ค้างอยู่ก็คือเคลียร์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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมก็ มาเริ่มต้นใหม่นะครับผมแล้วก็ผ่านมาอีกไม่นานอีกสักประมาณ6เดือนแล้วก็ มีบททดสอบ เรื่องราวที่ต้องทำให้มัน จบไปนะครับผม เรื่องนี้ก็ถือว่ามโหณตอนนั้นนะผมก็เอาต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะผมก็คือต้องบอกว่าผม เคย โดนฟ้องร้องมีคดีความนะผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ 100,000 กว่าบาทนะครับผมก็คุณก็ลองคิดดูแล้วกันนะผม 100,000 กว่าบาทนะผมซึ่งตอนนี้คดีถึงสิ้นสุดแล้วจนจะเอาทรัพย์สินของคนค้ำประกันเนี่ย ไปขายทอดตลาดและเราไม่มีทางเลือกครับผมคือผมมีเวลาไม่มากผมหาทางออกได้ มาหลายปีมากมาหลายปีมากเราได้แต่แบบผัดไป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 เรื่อยๆครับผม จนแบบ ผมเหลือเวลาไม่มากครับผมเหลือเวลาไม่มากผมเหลือเวลาแค่1เดือนนะผมจะต้องหาเงินให้ได้ประมาณ 100,000 กว่าบาทเพื่อมา ทำเรื่องนี้ให้มันจบอะครับผม โอ้ย คือมันเป็นบททดสอบที่ท้าทายแล้วก็ นั่นมาก ตอนนั้นผมก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดวันนั้นน่ะวันที่เราต้องเอาเงินไปจ่ายเขาประมาณ100,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้จริงๆอะทำยังไงวะคือบอกเองว่าเฮ้ยชีวิตเราอะมันมีค่ามากกว่าเงิน100,000อะเราเชื่อว่าเราทำได้แต่มันที่ไหนล่ะที่ไหนล่ะนึกออกใช่ปะ ผม คือสุดท้ายท้ายสุดอะผมก็ต้องเลือกว่าโอเค ผมสามารถที่จะก้าวข้ามเรื่องราวครั้งนี้ไปได้แน่นอนไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ไหนก็ช่างผมจะก้าวผ่านไปได้แน่นอนครับผมก็ ตอนนั้นผมก็ยังเอาตรงๆนะ เดือนชนเดือนบางเดือนแทบไม่พอครับผมต้องให้ น้องสาว ช่วยเหลือบ้างนะครับผมเนาะให้ญาติพี่น้องช่วยเหลือบ้างนะครับผมเนาะแต่เรื่องนี้มันต้องจบอะมันต้องจบอะเนาะเพราะที่แต่ถ้าไม่มีเงินเลยนะครับผมเนาะก็ ผมก็ทำการคุยกับทาง คู่กรณีความนะครับผมนะคือขอปรับลดหย่อนแล้วนะครับผมก็ ยอดที่ต้องจ่ายจริงนะตอนนั้นก็ เหลือประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับผมนะ ตอนนี้เวลาก็งดเข้ามาเหลืออยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์นะครับผม2อาทิตย์แล้วนะครับผมยังไม่เห็น แต่ก็เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้เข้าใจใช่ปะเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้นะครับผมคือจนกระทั่งครับผมเหลือ7วันสุดท้ายละ มีความรู้สึกว่าเนี่ย มีคือต้องบอกว่างี้นะ เวลาที่เราคิดเรื่องนี้เราอย่าไปจดจ่ออย่าไปชี้เป้าหมายว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันมาจากตรงเนี้ยมันมาจากตรงเนี้ย นะครับผมนั่นมันจะเป็นการกดดันหลายๆอย่างนะครับผมแต่คือผมไม่ได้แบบร้องขออธิษฐานว่า ประมาณว่าโอ๊ยผมได้แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันมาในช่องทางไหนถูกต้องใช่ไหมฮะแต่พอถึงวันนั้นเนี่ย มันจะมีความรู้สึก บอกมาเองว่าเนี่ยต้องทำแบบนี้สิชัวร์ ใช่ครับหลังจากวันนั้นเหลือแค่ประมาณ10 วันหรือ7 วันผมไม่แน่ใจฮะ ผมก็รู้ว่าผมต้องทำยังไงครับผมเนาะ ผมก็เลยส่ง ข้อความไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะฮะ ครับผมใช่ครับก็ต้องผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆผมได้รับการตอบรับนะครับผมก็ วันนั้น แล้วก็ภายในอีก 2-3 วันภายในอีก2 วัน 3 วันต่อมาก่อน ก็เลยเหลืออีกประมาณสัก3 วันก่อนที่จะต้องจบเรื่องนี้ครับผมเนาะเพื่อนผมก็ต้องโอนเงินมาให้เรียบร้อยนะผมก็ถือว่าผมได้จบเรื่องนี้ ไปที่ยอดเงินประมาณ 90,000 กว่าบาทผมต้องขอบคุณมากๆขอบคุณครับผมเนาะก็ต้องบอกว่าคือนับจาก วันที่ผมเจอเรื่องราวต่างๆมากมายมาก็ครบ1 ปีแล้วผมใช้ ผมพยายามที่จะเรียนรู้ว่าทำยังไงนะครับผมต้องขอบคุณ โค้ชท่านหนึ่งที่ผมเจอใน YouTube นะผมซึ่งทำให้ผมได้ เจอเรื่องราวมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ซึ่ง เรา อาจจะรู้แต่เราอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์หรือว่าเราอาจจะไม่รู้นะครับผมเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ต้องบอกว่า3 เดือนนี้ผมมีเป้าหมายชัดเจนครับผมและผม รู้มากขึ้นว่าผมต้องทำยังไงนะครับผมเนาะก็ ยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะทยอยเล่ามานะผมต้องบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงนะครับผมนะผมบอกตรงๆนะครับ ชีวิตของเรานะครับผมร่างกายชีวิตจริงมันเป็นยังไงก็ช่างถ้ามันดีสุดยอดถ้ามันเจอบททดสอบความท้าทายต่างๆนะครับผม อย่าทำให้หัวใจความรู้สึกข้างในเป็นเหมือนร่างกายภายนอกนะครับผมนะทำความรู้สึก ให้เป็นเหมือนที่อยากเป็นนะครับผมแต่อย่าทำตัวเหมือนที่อยากจะเป็นนะครับผมทำความรู้สึกเหมือนที่ตัวเองอยากจะเป็นยกตัวอย่างเช่นโอเค ผมเข้าใจนะผมเข้าใจโอเคสมมุติเนี่ยเอาตรงวันเนี้ยสมมติมีคุณอยู่ติดมีเงินอยู่ติดกระเป๋าเนี่ย100 บาทหรือไม่อาจจะไม่ถึง100 บาทเอาผมใจแม่งโคตรเหี้ย เงินแม่งเหลือ100 เดียวนึกออกปะ ทำไมเราไม่ทำความรู้สึกเนี่ยเฮ้ย ว้า สบายสบาย100,000 บาท เนี่ยคิดอย่างเงี้ยมันช่วยได้นะผมก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อๆไปผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าผมใช้วิธีคิดยังไงผมนำพาความสุขจากหัวใจ ให้มีรอยยิ้มทุกวันได้ยังไงนะผมก็วันนี้ผมตะวันนะผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเนาะ แล้วก็หวังว่าวิดีโอของผม ช่องของผมอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เติมเต็มให้กับทุกคนที่ต้องเจอบททดสอบหรือว่าเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าและหวังว่าทุกคนคงจะ รู้จักผมมากขึ้นก็วันนี้ผมตะวันขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม